ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อาจารย์ฝากกดติดตามด้วยช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของการ ดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ใครที่อยากดึงแฟนเก่ากลับมาปัญหารักสามเศร้า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อะไรก็ได้ที่ ต้องแก้ไขในความสัมพันธ์นะคะ toxic เรื่องของความรักนะคะ ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่ง ใครที่อยากจะผูกรักผูกจิต หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ก็มาให้ทันนะ อีกไม่กี่วันนะคะ อาจจะขยายให้วันปีใหม่นิดหน่อยนะคะสำหรับโปร สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ราคาดีราคาเดิมนะ ใครสนใจนะคะ ก่อนที่จะปรับราคา สองพันยี่สิบห้า เราจะปรับราคาขึ้นนะคะ จองหรือมัดจำก่อนก็ได้ อยากดึงแฟนเก่ากลับมาอยากปรึกษาดูดวงเครื่องรางอะไรทุกอย่างขึ้นราคาหมดนะคะ ในปีหน้าดังนั้นก็มาปรึกษากันได้เลยนะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะบาร์บี้ขออนุญาต บาร์บี้ขออนุญาตนะคะ ไพ่ยิปซี random คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ High Priestess นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ การมีมือที่สามเป็นบุคคลที่สาม Temperance โอเค เป็น เป็นไพ่ของรักสามเศร้านะคะ คุณเผชิญปัญหาประสบนะคะ พบเจอรักสามเศร้านะ The Lover นะคะ คนที่คุณรักที่สุดรักสุดหัวใจตอนนี้เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณที่เขาไปมีแฟนใหม่แล้ว แต่ก็ยังวนกลับมานะคะ แล้วทำให้คุณเครียด จากที่คุณเคยเป็นตัวจริงนะคะ ตอนนี้คุณกลับกลายต้องเป็นตัวสำรองนะคะ แล้วรู้สึกเครียดรู้สึกไม่พอใจเนาะ เอ่อ หรือเขาไม่อาจจะมีตัวจริงอยู่แล้ว แต่คนคนนี้เป็นคนที่คุณรักมากนะคะ และคุณก็ทุ่มเทมากๆเลย ถึงขั้นนะคะ คิดสั้นยอมเป็นตัวสำรองของเขาเลยนะ ยอมเป็นตัวสำรองของเขาเลย ทั้งๆที่เจ็บก็ยังรัก แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็ยังตะยังจะไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ สู้มากเลย คุณสู้มากเลย ทั้งๆที่คุณรู้อยู่แล้วว่าอนาคตแทบจะไม่มีนะคะ แต่ทำยังไงได้ก็เรารักคนคนนี้เนี่ย ให้ทำยังไงใช่ไหม เรารักเขามากๆ เราก็ต้องสู้นะคะ เพราะว่า คือมันรักไปแล้วอะ หรือว่าอาจจะ คบกันคุยกันไปแล้ว แต่แบบว่า อ้าว มาจับได้มารู้ทีหลังว่าเขามีเจ้าของ แต่ว่าคนมันรักไปแล้วนะคะ ก็คนมันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไร เพลงอะไรอะ ว่าวปะ เพลงว่าวอะ เพลงว่าว มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อแล้วยังไงต่อนะ ความสัมพันธ์นี้เป็นรักสามเศร้าแน่นอน ใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ คุณมาก่อนหรือมาหลังก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วมีเป็นรักสามเศร้านะคะ ถ้าในกรณีที่คุณมาก่อนนะคะ หรือคุณเป็นตัวจริงของเขานะ ตอนนี้แฟนเก่าเขาอาจจะกลับมานะคะ แฟนเก่าเขาอาจจะกลับมาขอคืนดี ก็เป็นได้เช่นกันนะ Hanged Man นะคะ สถานการณ์ตอนนี้มันยังหาทางออกไม่ได้นะคะ The Lover ทั้งรักทั้งเครียดนะคะ มีเรื่องบุคคลที่สามหรือเราเป็นบุคคลที่สามเอง ก็ความไม่ชัดเจนด้วยนะคะ คือรักแต่ว่า ไม่รู้อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนคิดไม่ออกค่ะรักมากจนแบบจนคิดไม่ออกเลยว่าต้องทำยังไงดีความสัมพันธ์นี้แบบรักอ่ะคือรักรักจนหัวปักหัวปั๊มเหมือนคนหลงเหมือนคนไม่ค่อยมีสติเหมือนคนโดนของเลยนะคะคือรู้สึกว่ารักคนนี้จนแบบรู้แหละว่าเขาเจ้าชู้อะไรยังไงก็คือไม่สนใจคือคนมันรักอะนะคะ เพลงนี้เลยของกิ่งนะคะชื่อเพลงว่าผิดเพราะรักนะคะรู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพื่อเธอที่รักก็พอ ไปฟังเองนะคะที่อย่าติดลิขสิทธิ์อ่ะลองไปฟังดู คือเหมือนแบบ ต่อทั้งที่ผิดก็ยังรักอ่ะคือฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอมคุณอาจจะเป็นแบบเหมือนเป็นฟีลแบบว่าไม่เคยเป็นเมียน้อยใครเลยไม่เคยเป็นชู้กับใครเลยคือคนนี้เป็นคนแรกหรืออาจจะแบบว่า ไม่เคยยอมให้ใครเลยในชีวิตนี้ไม่เคยยอมให้แฟนมีกิ๊กเลยมีชู้เลยก็ได้นะคะและสุดท้ายคือคนคนนี้ก็คือคนแรกเหมือนกันที่คุณอาจจะรู้สึกว่า คือต่อให้มันผิดมันก็ยังรักมันก็ยังรู้สึกแบบยังไงฉันก็ฉันก็อยากจะเลือกคนนี้เนาะอะไรไม่ว่าจะ อะไรก็ตามแต่แต่ฉันก็ยังยังอยากจะเอาคนเนี้ยนะคะมาเป็นแฟนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาดูกันต่อนะ แล้วยังไงต่อนะคะไพร่พระขึ้นมานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเตือนเสมอแล้วว่าเออไม่เอาอย่าทำแบบนี้นะแต่ คือคุณก็ไม่ฟังนะคะคุณก็เลือกทำตามหัวใจของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็แบบ คือสิ่งที่คุณคาดหวังคือการประสบความสำเร็จการแต่งงานการจริงจังกับคนคนนี้การที่จะเป็นจริงนะคะหรือคุณกับเขาอาจจะเคยวาดฝันความรักกันแบบว่าอยากแต่งงานกันแต่สุดท้ายมันไม่สำเร็จสำเร็จนะคะบางทีไอ้คนที่เป็นแฟนเขาปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แย่งคุณมาก็ได้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มันไม่แฟร์คืออยากจะแย่งกลับคืนมาอะไรก็ตามแต่คือถึงแม้ว่าเออตอนนี้ฉันอาจจะอยู่ในสถานะที่ไม่ถูกต้องแต่มันก็ไม่แฟร์สำหรับฉันที่แบบว่าคือมึงแย่งกูไปอะไรอย่างเงี้ยเออแบบอยากจะได้นะคะแล้วบางทีคุณอาจจะอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเป็นธรรมด้วยว่าคุณมาก่อนนะถึงแม้อะตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้แบบมีสถานะความสัมพันธ์อะไรกันแล้วแต่ว่า ก็มันก็ไม่แฟร์อ่ะเออนะคะแบบรู้สึกว่า คุณรักของคุณคุณก็อยากจะจริงจังนะคะกับคนคนนี้ให้ได้นะคะแล้วยังไงต่ออ่ะมาดูกันสามดาบนะคะเจ็ดดาบก็แล้วคนคนนี้เขาก็เหมือนแบบมีคำพูดที่จะฉุดรั้งคุณเอาไว้แบบมีการขายฝันนะคะมีความหวังอะไรต่างๆนะคะที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันอาจจะมีความหวังก็ได้นะที่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะแบบว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ เอ่อสิบถ้วยนะคะแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคจริงๆนะคะมีอุปสรรคจริงๆนั่นแหละนะคือ คือเหมือนเขาอาจจะพูดว่าเออเดี๋ยวเขาจะไปเลิกกับแฟนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะขายฝันว่าเออเขาจะคบกับคุณเขาจะแต่งงานกับคุณหรือแบบเขาไม่ได้รักคนนั้นเลยอยู่กันเพราะครอบครัวอยู่กันเพราะลูกอยู่กันเพราะเอกสารอยู่กันเพราะ business อยู่กันเพราะความอะไรต่างๆอ้างสารพัดนะคะตอแหลสารพัดเลยอ่ะ เออนั่นแหละนะคะก็ทำให้คุณเชื่อได้นะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอาจจะยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะอ่ะมาดูกันต่อนะแล้วยังไงนะคะแล้วยังไงต่อ ไพ่ The Empress อาจจะแบบโอ๊ยผู้หญิงคนนั้น หรือคนที่เขาคบอยู่อาจจะรวย support ได้ต่างๆ แบบ คือเขาก็ไม่ได้รักแล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์ สิบแปด บวกด้วยนะคะ ก็คือพูดไปเรื่อยนะคะ หรืออาจจะแต่งงานแล้วโดนจับคุมถุงชน เอ่อ มีลูกด้วยกันก็เลยต้องแต่งงานจริงๆเขาไม่ได้รัก คือพูดเหมือนแบบว่าปลอบประโลมใจเราให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันยังมีความหวังอยู่คนที่ คนที่เขารักคือเรา เขากำลังจะไปเคลียร์ขอให้ลูก จบปริญญาตรีก่อนนะ ขอให้ลูกเรียนจบอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเคลียร์เอกสารให้อะไรอย่างงี้นะคะ แบบให้ความหวังเราเสมอเลยนะ เอามาดูกันต่อนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้แนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นี้แนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ในกรณีที่คุณเป็นตัวจริงแล้วคุณมีมือที่สาม เอ้ย แฟนของคุณมีมือที่สาม คุณสามารถมาตัด ตัดมือที่สามกับบี้ได้นะคะ สามารถมาตัดมือที่สามกับบี้ได้ แต่ว่าเงื่อนไขคือคุณต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นเนาะ Six of Cups แต่ว่าบางกรณีนะคะ คุณกับเขาเป็นแฟนเก่ากัน แล้วคุณโดนแย่งไปนะคะ คุณสามารถมาผูกจิตผูกรักดึงแฟนเก่ากลับมาได้นะคะ ซึ่งราคาปีหน้าเราจะปรับเป็นราคาอื่นแล้ว ราคาเต็มแล้ว ดังนั้นมาช่วงเดือนนี้เลย ต่อให้คุณยังไม่มีก็มามัดจำก่อนได้นะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างมั่นใจว่าคนคนนี้เป็นคู่ ถามว่ามีโอกาสไหม มันก็มีนะ สำหรับคนที่คุณโดนแย่งไปนะคะ คุณยังมีสิทธิ์นะคะ ที่จะดึงกลับมาได้ด้วยความชอบธรรม เพราะว่าคุณโดนแย่งไปก่อนนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เขามีแฟนอยู่แล้วนะ ก็อาจจะต้องรอให้เขาเลิกกันเด้อ นะ อ่ะ มา ก็เอาจริงๆนะ ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยจะตัดกันนะคะ คุณเคยตัดกันแล้ว แต่คุณตัดกันไม่ขาด เพราะด้วยความที่มันมี เอ่อ บี้เห็นพลังแบบความผูกพัน พลังเป็นความเป็นเนื้อคู่กันอยู่บ้างนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันเลยตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ ก็คือลองแล้วแหละนะคะ ที่จะตัดกัน ที่จะออกจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ มาดูคนของคุณกันบ้างนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่อะ คนที่เป็นคู่กรณีนั่นแหละนะคะ ตัวการตัวเลย ตัวสร้างเรื่องนะคะ คือเขารู้สึกยังไงกับเรา คู่กรณีคนกลางของเราเนี่ยค่ะ ตัวสร้างเรื่องเขารู้สึกยังไงกับเรา คุณอาจจะเจอเขาด้วยกันเจอที่ทำงานหรือว่าที่เรียนหรืออะไรก็ตามแต่ก็ได้นะคะ เป็นบอส เป็นหัวหน้า หรือว่ามีโปรเจกต์ร่วมกันเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ คู่กรณีของคุณนะคะ เขาค่อนข้างเป็นคนที่เก็บตัว หรือว่าเป็นคนที่แบบพูดไม่หมดนะคะ ก็คือเขาจะพูดในสิ่งที่แบบว่าเขาอยู่เป็น เขามีวิธีการพูดละกันนะ คือคุณอาจจะแบบว่า เหมือนแบบบางทีเวลาเราไปเคลียร์ความสัมพันธ์น่ะ บางทีก็ไม่ได้อะไรจากตรงนั้นเลยนะคะ คือเหมือนแบบไปเคลียร์กัน สุดท้ายก็ ก็ไม่ได้คำตอบอะไรเลย ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้อะไรแบบ <laughs> เข้าใจไหม แบบว่าไปเคลียร์กันเสร็จ ก็ไม่ได้คำตอบอะไรที่แบบ อ๋อ อ๋อเหรอ เออ มันยังไง อย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ คือมันก็ไม่ได้แบบคำตอบขนาดนั้นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ไม่ได้แบบสาระอะไรตรงนั้นด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะ อันนี้พี่พูดเลยตามตรงนะคะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างที่จะแบบว่า เฮ้ย ฉันเหนื่อยงาน ฉัน move on ฉันขอแบบ ฉันขอแบบ ฉันยังไม่พร้อมจะคุย ฉัน นั่นนี่นู่น อะไรอย่างเงี้ย มาดูกันต่อ คือเขาหลีกเลี่ยงนะคะ ในการที่จะพูดในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ คือคุณจะไม่ได้คำตอบอะไรจากเขาเลยนะคะ เผลอๆคุณมาดูดวงดูไพ่เนี่ย คุณอาจจะได้คำตอบมากกว่าเขาด้วยซ้ำ เออ มีหางแมวแล้วหนึ่ง จริงๆ คุณอาจจะได้สาระอะไรมากกว่าที่คุณจะแบบว่าต้องการคำตอบจากคนคนนี้ด้วยซ้ำนะคะ The Sun เนาะ คือแต่เขาก็มีวิธีการนะคะ ที่แบบจะให้ความหวังเราอยู่ แล้วก็แบบเออแบบ อยากให้เราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็คือเขาอะให้เราพยายามอดทนมาโดยตลอด แล้วก็รู้สึกว่าคือเราไม่สามารถที่จะไปจากเขาได้ตอนนี้อะ เพราะว่าถ้าเราไปตอนเนี้ยคือถือว่าที่ผ่านมาในความสัมพันธ์อะเรา เราทำฟรีเลยนะ ทำเสียฟรีไปเปล่าๆเลยนะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ตอนเนี้ย คือมันเหมือนแบบเขามีวิธีการในการพูด วิธีการในการทำที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออเราเราไม่ควรที่จะปล่อยมือกัน เราไม่ควรที่จะเอาความสัมพันธ์นี้ออก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียดาย เดี๋ยวมันจะรู้สึกแบบไม่ดี เดี๋ยวมันจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขามีวิธีการฉุดรั้งเรานะคะ ไม่ให้เราแบบไปไหนอะไรยังไงด้วยนะ มันก็เลยทำ มันก็เลยเป็นที่มานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ที่มันแบบว่ามันเลยไปจากกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ คือพี่ว่าเขาก็อาจจะไม่ตัดสินใจเลือกที่จะจบความสัมพันธ์กับคนที่เป็นตัวจริงของเขาเนาะ แล้วก็อยากจะมีเราอยู่ด้วยในชีวิตนะคะ ก็คือแบบ ก็คบคนนั้นต่อ แล้วก็ยังอยากมีเราอยู่ในชีวิตด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วว่าเราควรจะทำยังไงให้ไพ่แนะนำกัน แล้วเราควรทำยังไงต่อไปให้ไพ่แนะนำก่อนนะคะ เราควรทำอย่างไรนะคะ The Moon นะ ก็เครียดอยู่นะ Two of Pentacles นะคะ คือก็ลังเลอยู่เราเองเหมือนรู้สึก นึกไม่ออกเลย มันเป็นบางอารมณ์อะ คือมันแล้วแต่อารมณ์ บางอารมณ์ก็ยังอยากอยู่ บางอารมณ์ก็อยากไป อะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ อารมณ์ไม่ค่อย stable ไม่ค่อยคงที่เลยนะคะ เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไป เดี๋ยว พูดไม่ถูกอะ เออนะคะ แต่ใจใจก็ยัง move on ไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าคุณน่าจะตัดใจจากเขายากๆมากๆเลยนะ แล้วบางทีตัดใจไปแล้วคนนี้มาล้างแบบมาพูดดีนิดหน่อยก็ โอเคยอมกลับไปอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือไม่ช่วยอะไรเลย ตัดใจแทบตายคือไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ คือกลับไปเหมือนเดิม move on เป็นวงกลมนะคะ ตลอดเลยนะ อ่ะ ไพ่อยากจะเตือนอะไรไหมคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่อยากจะเตือนอะไรไหม ถ้าในกรณีที่คุณมีแฟนคุณมีมือที่สาม หรือแม้กระทั่งแบบคุณรู้สึกว่าคุณไม่สำเร็จกับแฟนเก่านะคะ คุณสามารถมาแก้กรรมความรักได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็มีราคาพิเศษด้วย พี่บอกเลยนะว่าปีหน้าจะปรับขึ้นรีวิวเราเยอะมาก ขอรีวิวแอดมินได้นะคะ บาร์บี้ทิ้งไลน์ไว้นะ ก็ เอาเป็นว่าเขาจะเลือกคนของเขาก่อนละกันนะคะ เขาจะเลือกคนของเขาก่อนละกันนะ คือไม่ว่าคุณจะมาก่อนมาหลังหรือว่าโดนแย่งไปหรืออะไรก็ตามแต่ใครที่อยู่ในสถานะจริงจังตอนนี้เขาจะเลือกคนคนนั้นก่อนละกันนะคะ แล้วคุณอาจจะต้องแบบแก้กรรมนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีดวงแบบดวงเมียน้อยดวง ความสัมพันธ์แบบเจอแต่คนมีเจ้าชู้มาโดยตลอดมันก็มีผลนะ ที่ทำให้เราแบบว่า ไม่ได้เป็นตัวจริงสักที พอเวลาคบกับใครก็จะเป็นแบบตัวสำรองหรือว่าอาจจะแบบว่าไม่สำเร็จในความรักสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลด้วยนะคะ ก็ลองแก้กรรมให้ตัวเราเองก่อนก็ได้ หรือว่าจะแก้กรรมคู่ก็ได้มันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีแบบที่เราไม่สำเร็จกับแฟนเก่าเราก็มีผลนะคะ ที่แบบเพราะว่าเราอ่ะอาจจะมีกรรมนะคะ ตรงนี้แบบสังเกตชีวิตเราอาจจะคบใครแล้วเจอแต่คนนอกใจ เจอแต่คนเจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างนะ ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีตุลนะคะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ลัคนาราศีมีนนะ อันนี้อาจจะไม่ได้แบบว่า เอ่อ โห สมหวังยิ้มแย้มแจ่มใสอะไร แต่ว่าค่อนข้างแบบมีอารมณ์นะคะ ค่อนข้างมีอารมณ์ความรู้สึกเนาะ ว่าแบบ เออ แบบ โห มันโมโหเนาะ มันอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ มาดูไพ่บทสรุปละกันนะ เดี๋ยวสรุปให้ละกัน แล้ว อะไรคือสิ่งที่เราได้จากคลิปนี้นะคะ ความเข้มแข็งละกันนะคะ คือ เออ คือพี่แอบรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีกรรมดึงดูดในคลิปนี้ คือเหมือนแบบว่า กรรมเรื่องของรักสามเศร้า เป็นชู้ เป็นเมียน้อย เป็นแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะนะคะ ก็น่าจะดึงดูดพลังงานกองนี้เข้ามา ดังนั้น แนะนำให้แก้กรรมซะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น เราจะได้เจอคู่ที่แท้ขึ้น เราจะได้เจอคนที่ดีขึ้นนะคะ ชีวิตปีใหม่นี้ก็ ปีใหม่นี้ก็ควร ควรแบบทำตั้งแต่ปีนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะว่าเราจะได้ชีวิตใหม่ในปีหน้า ชีวิตเราจะไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะ ชีวิตเราจะได้ไม่ต้องมาแบบเจอแต่คนเจ้าชู้หรืออะไรแบบนี้อีกนะ โอเคนะคะ พี่ก็เป็นกำลังใจให้ งั้นคลิปนี้ต่อให้มันไม่ได้แบบเป็น positive หรือเป็นคลิปที่บวกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่บาร์บี้อยากจะให้พรก็คือบี้ขอให้ทุกๆคนนะ ต่อให้คุณไม่ได้แก้กรรมกับบี้หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ถ้าคุณมีโอกาสทำก็จะดีมาก ขอให้คุณเนี่ยได้ประสบผลสำเร็จความรักนะคะ ได้สมหวังกับความรักนะคะ แล้วก็ขอให้คุณแบบไม่พบเจอแต่สิ่งที่แบบ ทำร้ายจิตใจคุณหรือว่าทำให้คุณเสียใจอีกต่อไป ขอให้คุณเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ ถ้าใครที่รับคำอวยพรของบี้นะคะ ก็พิมพ์ แปดแปดแปด มาสาธุ แปดแปดแปด มานะคะ แต่บี้จะไปกดไลค์แล้วก็กด manifest ให้ทุกๆคนนะคะ แค่เฉพาะคนพิมพ์เท่านั้นที่อยากสมหวังแล้วก็อาจจะเจอกรรมในด้านนี้นะคะ ไม่อยากเป็นตัวสำรองเป็นชู้เป็นเมียน้อยใครอยากจะให้เขามาจริงจังกับเราก็ขอให้สมหวังหนังใจนะคะ สาธุ แปดแปดแปด ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะทุกคน ใครมีอะไรก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ก็ถ้าปีหน้าเราจะปรับราคาแล้วอย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวมี ของแถมให้ด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ถ้าของแถมไม่หมดอาจจะให้เดือนหน้าด้วยนะ โอเค เจอกันค่ะ บ๊ายบาย